สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีนพบกับการดูดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำปลายธาตุมีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือปลาสองตัวว่ายน้ำสวนทางกัน มีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวประจำราศีชาวราศีเราได้มาจากช่วงวันที่เกิดก็คือเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ มีนาคมจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ส่วนลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนและก็ราศีมีนในเดือนมกราคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูกันเลยนะคะ ดาวประจำตัวก็คงอยู่เป็นเกษตรอยู่ที่บ้านของตัวเองก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นแหละก็เมื่อดาวตัวเองอยู่บ้านตัวเองก็จะมีความสบายอกสบายใจมีเป้าหมายอะไรที่ชัดเจนทำอะไรได้เป็นจังหวะจากคนเนาะมีความมั่นคงหาความมั่นคงให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นมีจังหวะโอกาสดีๆเข้ามาหลายๆทางการคิดการทำอะไรการดำเนินชีวิตส่วนใหญ่จะจับจังหวะถูกต้องเนาะทำทำอะไรก็เหมือนดูถูกต้องไป ซะทุกเรื่องอะไรประมาณนี้แต่ก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสถอยหลังก็จะมี ช่วงจังหวะที่ต้องทบทวนอะไรบางอย่างด้วยนะคะแต่ช่วงนี้ดาวเดินหน้าดีละมีเรื่องที่ต้อง อ่า ที่จะต้องทำนะแล้วก็ต้องคิดต้องทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ ทำได้ถูกจังหวะจากโคนแต่ทีเนี้ยก็ มีเรื่องนึงนะที่ต้องระมัดระวังก็คือดาวพระราหูยังคงคนทรัพย์อยู่อันนี้ชาวลัคนาราศีมีนต้องยังคงระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย การใช้เงินทองการบริหารจัดการเรื่องเงินทองอยู่นะคะ อ่าทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินก็อย่างที่บอกดาวพระราหูยังค้นค้นทรัพย์ชาวลัคนาราศีมีนอยู่เนาะเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการการจะลงทุนการจะทำอะไรหรือว่านำเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะมาตอบสนองความต้องการของชาวลัคนาราศีมีนต้องบริหารจัดการ การเงินการทองให้ดีๆนะคะเพราะไม่งั้นการหมุนเงิน บางทีมันหมุนไม่ทันอย่างเงี้ยเกิดภาวะเงินตึงมือเงินฝืดเงิน สภาพคล่องในการเงินของเราติดขัดได้นะคะชาวลัคนาราศีมีนตรงนี้ต้องระมัดระวังจังหวะโอกาสดีๆในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆจริงๆก็มีจังหวะดีๆเข้ามา ให้ชาวลัคนาราศีมีนได้ สามารถนะได้รับผลตอบแทนได้รับกำไรที่จะเกิดขึ้น แต่อย่างที่บอก ถึงแม้ว่ามันจะมีในเรื่องของรายได้เข้ามา รายจ่ายมันก็เป็นเงาตามตัวเหมือนกันอันนี้ชาวลัคนาราศีมีน มันมันจะดีตรงที่ว่า ถ้าเราบริหารจัดการได้อะ คือยังไงราหูค้นทรัพย์ก็เป็นสภาพในเรื่องของการเงินที่หมุนเวียนอยู่แล้วเนาะถ้าเราหมุนเวียนถูกต้องเนี่ยเป็นการลงทุนแล้วตอบในเรื่องของตอบกลับมาในเรื่องของผลประโยชน์แล้วก็การใช้จ่ายที่เราระมัดระวังเนี่ยมันก็สามารถทำให้เรา บริหารจัดการเรื่องการเงินให้อยู่ในร่องในรอยนะไม่มีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินได้อะไรประมาณนั้นนะคะ มาดูในเรื่องของการงานนะการงานของมีนเป็นไงบ้างดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวดวงเดียวกันนะคือดาวพฤหัสบดีเนาะก็ยัง ก็อยู่มาเป็นเกษตรอยู่ที่บ้านของตัวเองนะทับลัคนาอยู่นั่นแปลว่าการงานก็ได้รับจังหวะโอกาสดีๆที่รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ถ้าเราเปรียบเทียบดาวพระอาทิตย์เป็นอีกดวงหนึ่งที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับหัวหน้างานนะในเดือนนี้ก็มาสัมพันธ์ดีในภพลาภะแล้วก็ถึงแม้จะไปอยู่วินาศอยู่อยู่ สี่ห้า วันนะก็ ออกมาในเรื่องของดาวใหญ่ๆอย่างดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็ให้คุณอยู่แล้วมีจังหวะโอกาสดีๆที่ได้รับแล้วก็การงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายแล้วก็สามารถทำให้สำเร็จได้เข้าตากรรมการว่างั้นเถอะยกเว้นว่าถ้าช่วงที่ต้องระมัดระวังก็ช่วงวันที่ยี่สิบห้าจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังความสัมพันธ์กับหัวหน้างานนะนิดนึงก็แล้วกันนะคะคำพูดคำจาการประสานงานการที่ต้อง present งานกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงจังหวะนั้นอาจต้องระมัดระวังนิดนึงนะแต่ว่า ภาพรวมต่างๆยังไงเขาก็มองเราเป็นคนมีความสามารถคนหนึ่งนั่นแหละนะคะแล้วก็รวมไปจนถึงเพื่อนร่วมงานต่างๆเนาะก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่เดือนนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการประสานงานต่างๆเอกสารต่างๆตรวจสอบให้ดีนะคะรอบคอบนิดนึงก็แล้วกันนะคะในเดือนนี้เนาะก็ภาพรวมยังไงก็ดาวพฤหัสมาสัมพันธ์ดีกับลัคนาสิ่งที่สูญเสียไปอาจจะก่อนหน้านี้โดนแย่งซีนหรือว่าแย่งผลงานเนี่ยช่วงจังหวะนี้ก็ได้รับตอบกลับกลับคืนมาหมดเนาะสิ่งที่เราควรจะได้รับ ในเรื่องของการงาน เราก็จะได้รับตามสิ่งที่เราได้ลงมือทำลงแรงทำไปแล้วนะสิ่งที่ถูก คนอื่นเบียดบังผลประโยชน์ไปอย่างเงี้ยก็จะได้รับตอบกลับกลับคืนมานะด้วยความ ดาวดาวการงานเป็นเกษตรเนาะอันนี้สิ่งที่จะต้องได้มันต้องได้นะอันนี้เป็นในเรื่องของมาตรฐานดาวอยู่แล้วนะคะในเดือนนี้ก็มีความโดดเด่นอยู่เนาะยกเว้นว่าการพูดคุยกับผู้ใหญ่ในช่วงหลังวันที่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปอันเนี้ยระวังนิดนึงก็แล้วกันนะคะอย่างอื่นๆก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรในเรื่องของการทำงานสามารถเอาตัวรอดแล้วก็สร้างผลงานที่โดดเด่นกว่าคนอื่นๆได้เป็นอย่างดีมีเกณฑ์ในเรื่องการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะได้อยู่ในเรื่องในอยู่ติดติดกับผู้หลักผู้ใหญ่การไว้วางใจของผู้หลักผู้ใหญ่อันเนี้ยก็โดดเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนาะความรักคู่ครองคนรักก็ส่งเสริมในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างดีนะให้กำลังใจให้เป็นที่ปรึกษาในด้านของการงานชี้ช่องทางบางทีมันมีปัญหาเราคิดไม่ออกผู้ครองรักอาจจะพูดอะไรขึ้นมาแล้วเราก็สามารถคิดออกบิ๊กไอเดียเกิดขึ้นได้นะประมาณนั้นคนโสดก็มีเกณฑ์นะคนโสดก็มีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ถูกใจโดยเฉพาะ ได้พบในที่ทำงานในการติดต่องานร่วมกันนะ สุขภาพของตัวเองไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแต่จะเป็นห่วงในเรื่องของอุบัติเหตุต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนาะ ในเดือนมกราคมนี้สำหรับดวงของคนชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็ราศีมีนเนี่ยก็คงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาพบเจอกันอีกทีในเดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์เนาะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ